ฝากเสียงแทนใจ จากสาวเมืองร้อยเกิน คนพอกระเทิน หรือสิเอิ้นคนบ่เต็มบา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินนะพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่อมอ่อมพี่น้อง <laughs> อ่อมเนื้อติดมันพี่น้อง ใส่บักเขือนำผักเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่เด้อพี่น้อง เกือบสิฮอดบ้านบ่อ <laughs> ฮอดบ้านบ่อก็หมายถึงเกือบจะเค็มเด้อพี่น้องเด้อ เกือบถึงบ้านบ่อพี่น้อง นึ่งข้าวเป็นกองคือเก่าพี่น้อง อากาศมื้อนี้ รายงานอากาศนะพี่น้อง อากาศมื้อนี้แดด แดด แดด ที่ว่าลบเด้อพี่น้อง ลบหลายอยู่ -7 -8 พุ้นละมื้อนี้ -9 -10 พุ้นละนะ แบบว่าออกไปข้างนอกบ่ได้แล้วพี่น้อง หนาว ครับ ก็จะมีลูกโดดเนาะพี่น้อง โดดบ่ได้พอสามตึกแล้วพี่น้อง เผ็ดอะ กินวนไปพี่น้อง อ่อมนี่ต้องใส่น้ำอุจุแล้วพี่น้อง อุจุก็หมายถึงแค่นี้แหละ เวลาอ่อมในหม้อมันจะไม่ท่วมนะคะ น้ำมันจะไม่ท่วมเนื้อท่วมผักด้วยพี่น้องเนาะ เขาเรียกเอาเจาะ ถ้าใส่น้ำเยอะๆ เขาจะเรียกจวงลวงนะพี่น้อง มันจวงล่วงพี่น้อง มันจวงล่วง หรือไม่เขาจะเรียกแกงนะพี่น้อง ถ้าใส่เยอะไปเขาจะเรียกแกงนะคะ ถ้าแกงน้ำจะท่วมนะคะ ปุ่นนะ <laughs> แปลได้ยังไงพี่น้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai ก็มี <laughs> เอฟซีคนไทยนะพี่น้อง คันเว้าแต่ภาษาอีสานเลยเขาเจ้าก็ฟังบ่รู้เรื่อง บักเขือนี่ในมันสิดำเด้อพี่น้อง หน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่เขาเจ้านำเข้ามาใช่ไหม เขาเจ้าแช่แข็ง แช่เย็นมา บ่แช่แข็งหรอก คือว่าแช่เย็น เขาเจ้ามาแช่เย็นไว้ ก็ได้เฮ็ดให้มันในดำ เวลาเราซื้อมาก็เอาไว้ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นในมันสิดำ ผักชีลาวอยู่ตลาดมีทุกฤดูเด้อพี่น้องเด้อ อเมริกา มาปีแรกเนาะ มาเห็นผักชีลาวอยู่ตลาด งึดหลาย ตลาดฝรั่งเนี่ย มีผักชีลาว ผักชีลาวนี่ ปีแรกซื้อมาปลูกเด้อพี่น้อง เวลาในมันหล่นลงอะ ปีหน้ามันก็สิกลับมา ผักชีลาว บ่ทันได้เว้าเรื่องไปเที่ยวพี่น้อง ไปเว้าเรื่องไปเที่ยวกันนะ จองครูซไปเด้ จองล่องเรือไป พวกอันธุรกิจนี่เขาเจ้าหัวดีหัวดีเนาะ เขาเจ้าสิรอให้เฮายกเลิกเนาะ เฮาก็บ่ยกเลิก เฮาก็ไปบ่ <laughs> คันเฮายกเลิกเนี่ย เฮาสิบ่ได้เงินคืน ถ้าเรายกเลิกเองเราจะไม่ได้เงินคืนนะคะ <laughs> เฮาก็สู้ตายแล้วเนาะ ซื้อตั๋วไปแล้วเนาะ เกือบ 2,000 เนาะ สองคน 2,000 เนาะ ก็ไปตั๊ว ย้านอีหยัง แม่นบ่ จนนาทีสุดท้าย สมมุติว่ามื้ออื่นสิขึ้นครูซแม่นบ่ สิไปล่องเรือ เขาจั่งเมลมาบอกว่าจั่งช่วงบ่าย มันจะสั่งบ่ มันรอนาทีสุดท้ายให้เฮาแบบว่า สถานการณ์โควิดหลายจั่งซี้นะ มันสิให้เฮาแคนเซิลเอง เฮาก็บ่แคนเซิลแล้วเนาะ เพราะว่าฮู้อยู่ว่าถ้าเฮาแคนเซิลเองมันสิบ่ให้เงินคืน ไปแล้ว ย้านอีหยัง จนสุดท้ายมันยกเลิก มันบ่ไปอะ มันจะคืนเงินให้กับ ให้เฮาไปเที่ยวฟรีอีก ว่าซั่นว่า ภายในปีนี้มั้ง ไปฟรี หัวดีเนาะ สำหรับผู้ที่ยกเลิก ได้ยินเขาเจ้าคอมเมนต์อยู่ว่าบ่ได้เงินคืน บ่ฮู้มันสิคืนบ่ บ่ทันไปเข้าเบิ่งธนาคารอยู่ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปตลาดมาพี่น้อง เมนูเป็นลำๆ อยู่ว่าสิคั้นส้มผักกินกับอันซุปบักเขือ จักสิแกงหน่อไม้ <laughs> จักสินึ่งปลา <laughs> ครับ กินตั้งแต่ผัก สิใส่หยังบ่เนื้อก็ได้ อ่อมส่ำนี้พี่น้อง กินผู้เดียว <laughs> อยากร้องเพลงอ่ะ เอาสิหัดร้องเพลงอ่ะ ให้คนชั้นสูงเปรียบดังหมากฮวงน้องส่ำกับเต่า <laughs> เพลงดัดแปลงนะ ร้องเป็นบ้าเป็นป่วงไป ก็แบบ ลูกโดด Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ก็สิกินแต่อาหารอีสานนะพี่น้อง อาหารไทยก็เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยมักปานใด <laughs> เอาที่สบายใจ นัวน้ำ เนื้อก็เนื้อติดมันนะ กับมีเอ็น แซ่บ วิธีอ่อมนะพี่น้องเอ้ย เนื้อสำหรับใช้อ่อมอะ อยากให้แซ่บก็คือมีเนื้อติดมัน ที่มีเอ็น มีหนัง มีมัน มันติดด้วยแซ่บ บางอาทิตย์ก็สิบ่มีไลฟ์สดเด้อพี่น้อง ซักสายพานสิยานเนาะ <laughs> อาทิตย์ใดสายพานยานก็สิบ่มีเลยพี่น้องนะ <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง <laughs> สายพานยานก็หมายถึงขี้เกียจเด้อพี่น้องเนาะ บ่มันอีหลีเติบไปบ่ได้พี่น้อง ไสสิมาเฮ็ดกับข้าว สิมาแต่งโตแต่งหน้าแต่งตา อาทิตย์ใดมันก็สิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เริ่มใส่กระชายนำ อ่อมใส่กระชายนำเด้อพี่น้อง แซ่บๆ มีผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยงนำ แซ่บ โอ้ เผ็ดอะ สามโดดแล้ว ฮ้อนหัวแบบๆ เลย โอ้ย ขึ้นไปทางนั้น สมัยตะกี้ ก่อนกินกะร้อง ปิดกะร้อง <laughs> วิดีโอมันยาวไป กินแค่นี้อิ่มแล้ว สิจ่อยไปหนาเลยผม <laughs> ฝันไปเถอะ <laughs> กินบ่หลาย ส่ำนี้ล่ะ <laughs> โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ